ดูดีมากเลยอะ มันแบบทำสดๆอะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ
สวัสดีค่ะ มาเจอกับตามกันนะคะ วันนี้เราจะมากินร้านแรกกันที่ตลาด Viktualienmarkt นะคะ ร้านที่เราจะเข้าไปกินก็คือร้าน Kleiner Ochs'nbrater ค่ะ ตามกันมาดูนะคะ
เราสั่งเมนูที่ชื่อ Ochsensemmel นะคะ 6.50 ยูโร แล้วก็
Sorry. Fleischpflanzensemmel und ja, nehmen wir mal noch ein Mineralwasser spritzig.
อือฮึ
Halb. Mhm. Ja.
Ja? Es ist deine.
Hm.
Dankeschön.
หลังจากที่ได้อาหารมาแล้วนะคะ เราก็มาเติมซอสกันค่ะ อันนี้คือกระปุกซอสนะคะ ก็จะเป็นมัสตาร์ดหวานแล้วก็มัสตาร์ดธรรมดาค่ะ ต่อไปเราก็จะไปหาที่นั่งกันนะคะ
มาแล้วนะคะ น่าจะเป็นเนื้อสะโพก ดูดีมากเลยอะ มันแบบทำสดๆอะ 6.50 ยูโร มาชิมกันนะว่าจะอร่อยไหม แต่เมื่อกี้มีคนแอบกินไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าอร่อยเด็ด ส่วนเนื้อเราก็อร่อยค่ะ เลิศ
Gut.
Frikadelle เขาโอเคเลยอะ และนี่ก็เป็นร้านที่เรากินกันนะคะ ก็ Ochsbrater นะคะ Kleiner Ochsbrater อร่อยค่ะ ใช้ได้ แนะนำเลย ใครมาที่ มิวนิกนะคะ แล้วก็อยากได้ อาหารสไตล์ไบเยิร์นแท้ๆก็ที่นี่เลยค่ะ เขามี Weisswurst ด้วย
ต่อมานะคะเป็นมื้อเย็นค่ะของวันแรกที่ไปถึง ทางเราอยากจะดื่มเบียร์ขึ้นชื่อของมิวนิกนะคะ เราก็เลยมาที่ร้านนี้กันค่ะ เป็นร้านที่ถือว่าเป็นเบียร์ที่เป็นเก่าแก่ที่สุดในมิวนิกแล้วนะคะ ชื่อร้าน Augustiner ค่ะ ตรงนี้อยู่เยื้องกับ โฮฟบรอยเฮาส์นะคะ
วันนี้เราจองไว้ตอน 5:30 มาดูกันว่าร้านจะเป็นยังไงนะคะ นี่คือโต๊ะนะคะ ได้โต๊ะประมาณว่า อยู่ตรงประตูเลย แล้วก็นี่คือบรรยากาศของร้าน ไม่ได้ตกแต่งวาดอะไรมากมายนะคะ แต่ก็คือ local มากๆ Was ist das? Tagesschmackerl
Tagesschwanker ist heute.
วันนี้เมนูวันประจำวันนะคะ Das ได้ที่ภาษาเยอรมันนี่ภาษาอังกฤษมีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะ และนี่ก็คือเจ้าหน้าตาของเจ้าของร้าน
Ja, hier, Bier, wichtig.
โอเค
Edelstoff.
What is
Trinken wir Edelstoff.
Edelstoff? ก็จะมี Augustin Hell Radler Egenstoff Edelstoff นะคะ แล้วก็มี Dunkel แต่ที่จะสั่งคือตัวนี้ มีเริ่มที่ 50 ml 1 ลิตร แล้วก็ชนิด
Ein bisschen.
อ๋อ ก็คือชนิดก็คือ
Klein Mini-Bier.
มินิมินิเล็กๆ แบบดื่มนิดเดียวนะคะ แต่คือโดยมากก็คือแล้วแต่ว่าคุณจะสั่งแบบไหน Prost.
Das scheiß Alt von Düsseldorf, kannst du vergessen, oder?
Schmeckt besser, oder?
Das schmeckt toll, oder?
เออ อร่อยอ่ะ
Richtig, oh, da kann man richtig.
อืม อร่อยมาก
Oh, gut.
ลื่น นุ่ม กินง่าย ดื่มง่าย เมาง่าย เอาอีกแล้วค่ะ ได้เมาอีกแล้วนะคะ อันนี้คือนุ่มละมุน คือถ้าเป็นคอเบียร์ก็ดื่มได้เรื่อยๆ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 เลยนะคะ
วันแรกนะคะเขาเสิร์ฟเป็นสลัดมาให้ก่อนค่ะ และหลังจากนั้นก็เป็นตัวนี้ค่ะ ก็คือเนื้อลูกวัวชุบแป้งทอดนะคะ หรือที่ทุกคนน่าจะรู้จักในชื่อที่เรียกว่าชนิตเซลค่ะ เรากินเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัวเครื่องเคียงที่เป็นมันฝรั่งอันนึงก็คือเป็นเฟรนช์ฟรายอันนึงก็คือเป็นมันฝรั่งทอดนะคะ
นี่คือของหวานนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ แค่ช็อกโกแลตแล้วก็ไอตัวนี้ที่บอก โอเค โอ้นางมีไส้ แต่มันเป็นช็อกโกแลตลาวาปะเปรี้ยว ดิฉันไม่ชอบซอสนี้ เออ ไม่ค่อยชอบซอสนี้เท่าไหร่ ก็ไม่ถึงกับแย่ แล้วก็ไม่ถึงกับแบบว้าวนะคะ กินได้อยู่ค่ะ อันนี้คือคาเฟ่ที่จะมากินวันนี้นะคะ ที่จะมองเห็นวิวหอ อันนี้จะมองเห็นวิวนี้ รอเพื่อนอยู่ค่ะ ไม่รู้นางอยู่ไหน เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะคะ นี่นะคะคือเมนูของร้าน เขาจะเปิดนะคะ Montag ก็คือวันจันทร์ถึงวันพฤหัส 9 โมงถึงเที่ยงคืน วันศุกร์ถึงวันเสาร์ 9 โมงถึงตีหนึ่ง แล้ววันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์คือ 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ ที่นี่ อันนี้คือ ทางที่เราจะขึ้นไปนะคะ เขาอยู่ที่ชั้น 5 ก็ต้องขึ้นลิฟต์กันเนาะ
และนี่ก็คือเมนูของทางร้านนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเมนูมีความเยอะมากค่ะ เยอะชนิดที่เรียกว่า เปิดไปดูแล้วก็ยังเลือกไม่ได้เลยว่าจะกินเมนูอะไรดี แต่สุดท้ายเนื่องจากเรามากินบรันช์กันนะคะ เราก็เลยสั่งเซตบรันช์มาค่ะ ช่วงเวลาที่เราไปกินบรันช์เนี่ยก็คือเป็นเวลา 11 โมงค่ะ จนถึงเกือบเที่ยงครึ่งก็ได้ดู การแสดงระฆังของที่ราดเฮาส์เนี่ยไป2รอบเลยนะคะ
มาถึงแล้วนะคะ ร้านอาหารเวียดนามที่ต้องจอง ออนไลน์แล้วก็ ห้ามมาสายกว่า 10 นาทีค่ะ โอเค เขาบอกว่ามันเป็นร้านอาหารอาจจะสไตล์แบบฟิวชั่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นยังไง กินเฟอกันอย่างกับไม่เคยกินกันนะคะ รสชาติอร่อยมาก So wie schmeckt? อร่อยมาก <laughs> อันนี้นะคะ ร้านเขาเด็ดมาก เขามีพลาสติกแล้วก็มีตัวนี้ และนี่คือแป้ง ที่เอาไว้ม้วนแผ่นแป้งนะคะ เป็นชั้น layer เลิศอ่ะ Gute Idee แล้วก็นี่ เหมือนปอเปี๊ยะสดแต่ทำเอง โอ้โห สุดยอดอ่ะ
Ja.
So เราจะทำให้สามีกินก่อนนะคะ โอ้ wie kann das man machen? Hier hier Pum oder? Genau. Yep.
Nicht so schnell, guckt, es geht ja kaputt.
Und dann? ของหวานค่ะ กล้วยทอด กล้วยหัวเปาะเปี๊ยะทอด แล้วก็มีไอติมวานิลานะคะ ชิมนะ ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะ เรามาชิมกล้วยกัน กล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมปอเปี๊ยะแล้วก็ราดน้ำผึ้ง อาหารง่ายๆนะคะ My God ตอนนี้เราก็มาที่Augustiner Brauerei
Hm.
อีกแล้วนะคะ แต่อันนี้คือโรงเบียร์ มาที่โรงเบียร์เลยนะคะ เป็นโรงเบียร์ที่อยู่ห่างออกมาจากเมืองเก่านะ นั่งรถไฟ S-Bahn สาย 19 หรือ 18 มากันนะคะ แล้วก็นี่นะคะบรรยากาศของเขาคือจะแตกต่างจากเมื่อวานมาก นี่นะคะ วันนี้ตามกินเป็นแบบ Radler ก็คือ Radler What is Radler?
Es ist so viel Bier und der Rest ist süße Zitronenlimonade.
ก็จะมีเบียร์ประมาณเศษ1/3นะคะ one and a third นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Zitrone เลมอนนะคะ น้ำเลมอน ก็คือ
Wie like Sprite.
Like Sprite ก็คือ
Oh, Seven Up besser.
มันก็คือจะครึ่งครึ่งนะคะ
Seven Up.
มันก็จะ
Half, half.
ดื่มแล้วจะไม่เมาเท่าไหร่ จะหวาน อันนี้คือดื่มง่าย ส่วนอันนี้ what is that?
Wieder Edelstoff.
Edelstoff ก็คือ full beer
Also Full Bier, aber ein bisschen stärker.
ก็คือจะข้นกว่า เข้มข้นกว่านะคะ เมื่อวานที่ดื่มไปอยู่ประมาณไม่กี่อึกก็คือเมาเลยนะ และนี่นะคะคือบรรยากาศของโรงเบียร์เขา แล้วก็เป็นห้องอาหารด้วย นี่นะคะก็คือจะให้ดูบรรยากาศ ตรงนั้นเป็นห้องครัวนะคะ สั่งอาหารแล้วคนก็นั่งดื่มกัน วันนี้เรามากินร้านอาหารจีนกัน ให้ดูนะ ร้านอาหารจีนที่นี่ นี่ค่ะ ใบตามสั่งนี้นะคะ แล้วก็นี่คือเมนูของเขา มีแต่เนื้ออย่างเดียวนะ ไม่มีเนื้ออย่างอื่นเลย ดูน่ากินมากเลยอะแต่ละอย่าง มาล่ะ
Danke. Mm, okay.
อุ้ยมาไวมากอะ so schnell สั่งปุ๊บไม่ถึงแป๊บเดียวได้แล้วอะโอ้ Und ich glaube, er hat mag die frische Nudel. Oh, schön.
Ja, der macht hier selber die Nudeln.
บะหมี่ทำเส้นสดด้วยนะคะ
Der Max.
เลิศ
Handmade.
handmade นี่นะคะ จิ้นวัวค่ะคุณจิ้นวัว เลิศอ่ะ ได้เนื้อมาแบบโอ้
Oh,
โหสุดยอดนะคะ เกี๊ยวซาทอดกรอบ อือหือ เป็นไส้ไก่ค่ะ อร่อยอยู่ คืออยากโชว์นะคะ เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยเด็ด เนื้อเปื่อยคืออะไร ละลายเข้าปากไปเลยอ่ะ คือใช้นิ้ว คือไม่ต้องเคี้ยวอะค่ะ อมในปาก เนื้อก็ละลาย เดี๋ยวมาชิมเส้นกันนะคะ คุณ เส้นดี เส้นมีความดึง เส้นบะหมี่ทำสดอร่อยมาก ดิฉันนิพพานแล้วค่ะวันนี้ โอ้โห อร่อยมากค่ะ ซุปมาล่า
Sensationell. Ups.
ไม่เผ็ดนะ It is not nicht scharf
Hm.
สำหรับเราไม่เผ็ดเลย แต่คือได้ใจคือกินแล้วอร่อย โอ้โห แม่ง ดีงามค่ะ ดีงาม ไม่แพงด้วยนะ อันนี้ชาม 12 ยูโร นี่นะคะร้านเขา เย้ ตอนนี้คนทำไม่อยู่นะคะ ทุกอย่างเลิศ อร่อย ร้านนี้ Max Noodle นะคะ Max Beef Noodle